เฮ้ย ฉันกำลังคิดจะปลูกมันสำปะหลังเพิ่มอยู่ แต่ไม่รู้ราคาต่อไปจะเป็นยังไง
อ๋อ ราคามันสำปะหลังตอนนี้เหรอ ฟังจากตลาดล่าสุดนะ ปีนี้ราคาหัวมันสดอยู่ประมาณ 1.7 ถึง 2.2 บาทต่อกิโล
โอ้ต่ำกว่าที่คิดอีกแฮะ แล้วปีหน้าล่ะ จะขึ้นไหม
ถ้าปี 2569 หรือ 2026 นี้ มีโอกาสปรับขึ้นนะ คาดว่าราคาอาจไปถึง 2.8 ถึง 3.0 บาทต่อกิโลเลย เพราะผลผลิตอาจลดลง แล้วจีนเริ่มกลับมาซื้อมากขึ้น
อ๋อ แปลว่าอุปสงค์จากจีนยังสำคัญมากอยู่สินะ
ใช่เลย อีกอย่างถ้าเกิดเอลนีโญทำให้ฝนไม่ค่อยตก ผลผลิตมันก็ลด ราคาก็ยิ่งสูงขึ้น แต่ถ้าฝนปกติ ผลผลิตเยอะ ราคาก็อาจนิ่งหรือปรับลด
แล้วมีปัจจัยอื่นที่ควรระวังไหม
มีหลายอย่างเลย เช่นราคาข้าวโพด ถ้าข้าวโพดแพง คนก็ใช้มันสำปะหลังมากขึ้น นอกจากนี้การส่งออกนำเข้าก็มีผล ถ้าติดด่านราคาก็ลงได้
ฟังแล้วเหมือนต้องคอยติดตามตลาดอย่างใกล้ชิดเลย
ใช่เลย ต้องดูทั้งอุปสงค์ อุปทาน สภาพอากาศ และตลาดส่งออกเป็นประจำ ถึงจะคาดการณ์ราคาได้ใกล้เคียงความจริง
เข้าใจนะ งั้นฉันคงต้องวางแผนปลูกแบบค่อยๆ ดูตลาดไปก่อนดีกว่า
ใช่เลย ปลูกไปแล้วก็ยังพอปรับแผนได้ ถ้าราคาดีขึ้นก็ขายเลย ถ้าไม่ก็ดูแลรออีกหน่อย